เสียงใครอะ
ไม่รู้ แต่มันเรียกเรือไง
พี่ทาราค่ะตื่นหรือยังเอ่ย
เสียงสารพีนี่
สารพีแน่นวน
อ๋ออ๋อพี่สารพีมาอีกแล้วเลยพูดยังไม่ทันขาดขาดคำเลย
คอจะแตก
เออ
เอาไงอะ
เอายังไง
ไม่อยากเจอเลยวันนี้
ไม่อยากเจอ
เอาเดี๋ยวพี่ทาโร่ออกไปบอก
ย้ายย้ายบ้านเลยย้ายบ้านหนีเลย
จะย้ายยังไงล่ะพ่อยังไม่อยากให้ไปไหนเลยจะย้ายบ้านไปไหนได้ล่ะ
ไม่ต้องไป อื
ไปพี่ออกไปบอกสารพีหน่อยว่าฉันทาราไม่อยู่
ม ไปบอกสารพีว่าเองไม่อยู่
อืมแล้วก็ให้กลับบ้านไปเลยนะ
อืม
อยู่หรือยังเนี่ย
อย่าลืมนะ
ตายแล้ว
อีกแล้ว
ไม่รู้ว่าวันนี้แต่งตัวสวยหรือเปล่านี่ฉันต้องลองทดสอบก่อนเดี๋ยวถ้าไปทาลายเห็นแล้วไม่ชอบ สายลมเจ้าขาวันนี้สารพีเนี่ย แต่งตัวสวยไหมคะ
ผมเหรอ ผม
ไม่ต้องคุยกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขากลัวมึงหิวอะสิ
ข้าวโพดได้ข้าวโพดด้วย
วันนี้สารพีแต่งตัวสวยไหมคะ
สวยจ้า
อ้าวขอบคุณค่ะ สายลมเจ้าค่ะ วันนี้สารพีเนี่ยแหล่ไหมคะ
แหล่มากจ้า คุยคนเดียวบ้าเหรอคะ
ไม่ใช่แค่มึงคนเดียวนะข้างล่างเขาก็ตอบนะ
อ๋อ
ช่วยกันดีจัง
สารพี
อะไรพี่ทาโร่
มาอีกแล้วนะเนี่ยสารพี
ก็หวานทุกวันนั่นแหละพี่ทาโร่
อืมสารพีมาทุกวี่ทุกวันเลยมาทำไม
พี่ทาโร่ก็รู้ว่าฉันมาทำไม
อืม
อยู่หรือเปล่า
อยู่ไม่ได้ไปไหนก็อยู่นี่แหละพี่อะ
ไม่ใช่มึงพี่
ฮะไม่ใช่มึงพี่
พี่ทาราอยู่หรือเปล่า
อยู่ที่ไหนแล้วไม่อยู่เนี่ยไอ้ทาราให้พี่มาบอกกับเองว่ามันไม่อยู่ นี่เลยตรงๆเลยจากใจเลยไม่โกหก
เดี๋ยว ให้มาบอกฉันว่าไม่อยู่
เออ
อ้าว อย่างนี้ก็อยู่ดิ
ไอ้นี่
อ่ะ
ทำไมอยู่แล้วใครใช้กูมาบอกมึงล่ะ
เหรอ เออ กูขอโทษ
ทำไมออกไปนานจังเลยพี่ทาโร่เนี่ยแค่บอกว่าไม่อยู่บ้านแค่นี้เอง
พูดไม่คิด
บอกว่าอยู่ก็อยู่ก็จบแล้ว
เอ้า ช้าจังเลยพี่กลับมายังอะ
อ่ะ
บอกนะว่าฉันไม่อยู่
เออ บอกไปแล้ว
สารพี
จ๋า
เอ้าเข้ามาได้ไงน่ะ
อ้าว ก็ไม่ทาลอยฉันเข้ามาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กูไม่แย่งของมึงหรอกห่วงมาก
กลัวมึงทักมันกินไม่ได้
อะไรนะพี่ทาโร่ให้สารพีเข้ามาหาพี่
ก็พี่ทาโร่บอกให้เข้ามาฉันก็เข้ามาพี่
ใช่หรือเปล่า
ถามสิ
ไม่ใช่แล้วล่ะพี่ทาโร่
อ่ะ
ธาดาให้พี่ไปบอกกับสารพีว่าอะไร
เองให้พี่ไปบอกกับสารพีว่าเองไม่อยู่
และพี่ไปบอกกับสารพีว่ายังไง
พี่ก็ไปบอกกับสารพีว่าเองให้พี่ไปบอกกับมันว่าเองไม่อยู่
ปะโถพี่ธาโนพี่ไปพูดแบบนี้ สารพีก็รู้ว่าสิว่าธาดาอยู่บ้าน
เออ ก็ไปให้ไปบอกอย่างเงี้ย
เอาเรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ทำให้มันยาก
ทำไม
ทำโทษตัวเองเดี๋ยวนี้เลย
อ้าวผิดอะไรเนี่ย
กัดหูตัวเองเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนี้เลย
กัด
เดี๋ยวนี้เลย
กัดหู
กัดหูไง
ทำอะไรวะน่ะ
ทำไม่ได้ด้วยเรื่องง่ายๆทำไม่ได้
กัดไม่ได้
ทำไมกัดไม่ได้
หูหนี
ทำไม่ได้
อะไรนะพี่
มึงกัดได้ไหมล่ะ
นะ
กัดได้ไหม
ไม่ได้
เห็นไหมล่ะ หูหนี
ระวังหูหนีนะพี่
แน่ให้ผู้ชายพูดผู้หญิงไม่ต้องพูด